ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นริน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูดหนึ่งกับแปด เจาะแปดเจ็ด แปดเก้า แปดหก หนึ่งสอง หนึ่งสาม และหนึ่งสี่ ชุดสามตัว หนึ่งศูนย์แปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นนรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ